เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบสามนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ ศบคยืนยันนะคะจำเป็นต้องเลื่อนการฉีดวัคซีนของแอสตราเซเนกาออกไปก่อนเพื่อความปลอดภัยของประชาชน แพทย์หญิงพันประภายงตระกูลผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือศบคค่ะระบุว่าตามที่มีข่าวกระทรวงสาธารณสุขเดนมาร์กได้ประกาศระงับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของบริษัทแอสตราเซเนกาเป็นการชั่วคราวไปก่อน สิบสี่ วัน และอีก หก ชาติในยุโรปก็ระงับการฉีดไปก่อนหน้านี้แล้วเช่นกันพร้อมระบุถึงรายงานพบผู้เกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันจำนวน ยี่สิบสอง รายจากผู้ที่ฉีดทั้งหมด สาม ล้านรายอย่างไรก็ตามคณะกรรมการวัคซีนก็พิจารณาว่าขณะนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดยังอยู่ในภาวะที่สามารถควบคุมได้ดังนั้นเพื่อความมั่นใจและความปลอดภัยจึงให้ระงับการฉีดวัคซีนของแอสตราเซเนกาออกไปก่อนรวมถึงช่วงเช้าวันนี้ก็ได้มีการเลื่อนการฉีดให้กับนายกรัฐมนตรีออกไปโดยรายละเอียดก็เป็นไปตามที่สาธารณสุขแถลงไปแล้วจึงอยากให้ประชาชนติดตามข่าวสารจากศบคและกระทรวงสาธารณสุขอย่างใกล้ชิดจากการฉีดวัคซีนค่ะ ทางนี้แพทย์หญิงพันประภาบอกว่านอกจากนี้มีหลายคนสอบถามถึงเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงนี้จะสามารถจัดได้หรือไม่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้ค่ะจะประชุมคณะกรรมการเฉพาะกิจเพื่อพิจารณามาตรการที่เหมาะสมในการจัดกิจกรรมสงกรานต์ก่อนเสนอศบคชุดใหญ่ สิบเก้า มีนาคมจึงขอให้ประชาชนรอติดตามข่าวค่ะ วิษณุยืนยันนะคะเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะที่ลงมติวาระหนึ่งวาระสองไปไม่แท้งนะคะแต่แนะว่าให้งดออกเสียงในวาระสามน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุด นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญค่ะหลังศาลวินิจฉัยออกมาว่าให้ประชาชนทำประชามติก่อนจึงจะสามารถแก้ไขได้จากกระทบกระบวนการในรัฐสภาที่จะประชุมในวาระสาม สิบเจ็ดและสิบแปดมีนาคมนี้หรือไม่นายวิษณุบอกว่าเป็นเรื่องของรัฐสภาค่ะเนื่องจากการลงมติสภาผู้แทนราษฎรวาระหนึ่งวาระสองไม่ได้มีอะไรผิดพลาดแต่ในการลงมติวาระสามมีความจำเป็นหรือไม่ก็ต้องหารือกันในรัฐสภาในวันที่สิบเจ็ดมีนาคมนี้หากเห็นว่าไม่มีความจำเป็นก็ไม่ต้องลงมติเนื่องจากมีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายแต่หากสภาเห็นว่าไม่เป็นอะไรและโหวตใหม่และหากต้องลงประชามติก่อนก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันแต่ก็จะมีความเสี่ยงเนื่องจากศาลมีการวินิจฉัยออกมาและก็มีหลายฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยทั้งสสและสวจึงอาจจะมีคนไม่ร่วมประชุมหรืองดออกเสียงได้และหากลงมติไม่เห็นชอบเพื่อความให้ตกไปก็จะได้จบกระบวนการและเริ่มต้นขึ้นใหม่ส่วนจะเริ่มต้นทั้งฉบับหรือแก้เป็นรายมาตราก็ต้องไปหารือกันเอาเองค่ะ ส่วนเรื่องการทำประชามติต้องทำพรบประชามติออกมาก่อนและเข้าวาระสองต้องให้กรรมาธิการซึ่งสภาต้องเป็นคนโหวตหากร่างประชามติลงพระปรมาภิไธยแล้วสามารถทำได้เลยค่ะไม่ต้องรอเก้าสิบวันโดยยืนยันว่ากระแสรัฐสภาอยากให้แก้เป็นรายมาตราเพราะเร็วและไม่ยากประมาณหนึ่งเดือนก็เสร็จเพียงแต่ในสภาจะต้องมีการตกลงกันว่าจะแก้ในมาตราไหนยอมรับว่าอาจต้องใช้เวลาในการหารือแต่ทางที่ดีที่สุดการแก้ไขรายมาตราที่ไม่ลงไม่ต้องลงประชามติดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า สิบเจ็ด มีนาคมนี้ค่ะสภาจะว่าอย่างไรแต่หากมีการคว่ำก็ถือว่าจบลงด้วยดีแม้ไม่ถูกใจแต่ก็ไม่เกิดปัญหาแต่หากลงวาระสามแล้วผ่านจะเดินหน้าต่อลำบากและอาจมีคนไปยื่นศาลวินิจฉัยอีกเพราะว่าบางมาตราใช้เสียงสองในสามและสามในสี่รวมถึงไม่ต้องใช้เสียงวุฒิสภาซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถแก้ไขได้ไม่มีปัญหาทุกมาตราที่ผูกพันกับสสรก็จะเกิดปัญหาได้ทางนี้มาถามว่าวาระสามควรจะโหวตตกไปหรือไม่เรื่องนี้ถ้าอยากให้จบนายวิษณุบอกว่าก็งดออกเสียงไป ปิดท้ายกันที่ประธานอคสส่งทนายไปฟ้องประเสริฐสสเพื่อไทยแล้วค่ะอภิปรายพาดพิงหมิ่นประมาทเรื่องของการทุจริตการจัดซื้อและขายถุงมือยาง นายสุชาติเตจักรเสมาประธานองค์การประธานกรรมการองค์การคลังสินค้าหรืออคสค่ะพร้อมด้วยนายประพันธ์คูณมีทนายความเดินทางมาที่ศาลอาญารัชดาเพื่อเป็นโจทยื่นฟ้องนายประเสริฐจันทรรวงทองสสนครราชสีมาและเลขาธิการพรรคเพื่อไทยเป็นจำเลยค่ะจากกรณีที่ไปอภิปรายไม่ไว้วางใจนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รัฐมนตรีพาณิชย์เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเรื่องการปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตทำสัญญาลวงซื้อขายถุงมือยางของอคสมูลค่ากว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาทและสร้างความเสียหายกับรัฐ สองพัน ล้านบาทซึ่งในการอภิปรายมีการพาดพิงมาถึงนายสุชาติทำให้เกิดความเสียหายจึงได้มายื่นฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและให้ชดใช้ค่าเสียหายจำนวน สามสิบ ล้านบาทค่ะ นายประพันธ์ในฐานะทนายความโจทก์บอกว่านายประเสริฐได้กล่าวหานายสุชาติร่วมมือกับรัฐมนตรีวางแผนเตรียมการกระทำการทุจริตโครงการจัดซื้อถุงมือยางทำให้นายสุชาติร่ำรวยผิดปกติและนำคลิปซึ่งไม่เกี่ยวกับนายสุชาติสั่งการใดๆเรื่องนี้มาเปิดสภาโดยมีการตัดต่อข้อความการอภิปรายเป็นเท็จกล่าวหาใส่ความนายสุชาติจึงได้นำคดีมาฟ้องต่อศาลโดยภายหลังยื่นฟ้องแล้วศาลรับฟ้องเอาไว้ในสารระบบเป็นคดีหมายเลขดำแล้วค่ะและนัดไต่สวนมูลฟ้องโจทก์ตั้งแต่ในวันที่ห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเวลา เก้านาฬิกาค่ะ จบการเสนอข่าว สิบสามนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.